พี่โอค่ะเป็นไงบ้างกับวันนี้งานแถลงข่าวเนาะยิ่งใหญ่เลยจ้า
ครับ วันนี้แถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับมังกรกินใหญ่ BigDragonTheSeries นะครับที่จะ on air ทางช่องวัน 31 วันที่ 8 ตุลาคมนี้นะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังกันได้แบบจุใจทาง iQIYI ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีทางทีมผู้บริหารจากช่องวัน แล้วก็ทาง iQIYI มาพูดคุยกับเราด้วย วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยกับกระแสตอบรับที่ดีมาก ๆ กับ 5 ล้านเกือบ 6 ล้านแล้วนะครับวิวในออนไลน์ แล้วก็ มีหลาย ๆ ประเทศตอบรับมาที่อยากจะพาเด็ก ๆ เราไป on tour ในต่างประเทศแล้วด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีกับ Star Hunter Entertainment ด้วยนะครับ ต้องชื่นชมพี่เฟิร์สแล้วก็ถือว่าเป็น Head Project ที่สำคัญมาก ๆ กับหัวเรือใหญ่ แล้วก็นักแสดงทุกคนที่ตั้งใจ แล้วก็ต้องขอบคุณมาก ๆ กับพันธมิตรที่ดีมาก ๆ เช่นเดียวกันนะครับกับ ทางช่องวันพี่ตุ๊กตาวันนี้ แล้วก็ในส่วนของพี่ป๊อปปี้จาก iQIYI ด้วยนะครับ ครับ
พี่ตุ๊กตาค่ะเป็นไงบ้างมองรู้สึกว่ามีละครซีรีส์ที่เข้ามาร่วมกับทางช่องเรา
ก็เป็นที่ทุกท่านก็ทราบกันดีนะคะว่าช่องวันเองก็จะมีโปรเจกต์พิเศษพิเศษรวมถึง คอนเทนต์นะคะใหม่ๆที่ผู้ชมอยากจะรับชมมาให้ชมกันเสมอนะคะ ครั้งนี้เองก็เหมือนกันนะคะกับโปรเจกต์ซีรีส์มังกรกินใหญ่ ซึ่งก็ได้ร่วมกับทีม partner ของผู้ผลิต อันนี้ต้องเดี๋ยวต้องขอพี่ทางคุณโอคุณเฟิร์สนะคะ ช่วยแนะนำเพราะว่าทีมผลิตเองของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็พิเศษมากจริงๆ เป็นการรวมตัวของ ทีมที่ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อน แล้วก็เป็นทีมที่สร้างชื่อในแต่ละโปรเจกต์มาก่อนนะคะ ก็มาเกิดเป็นการรวมตัวพิเศษมาเกิดเป็นซีรีส์นี้ แล้วก็รวมถึง partner ต่างๆ ที่ทาง Star Hunter เองนะคะ มีที่จะร่วมกันผลักดันตัวโปรเจกต์ ดังนั้นเนี่ยในตัวซีรีส์นี้อะค่ะมังกรกินใหญ่ที่จะได้ออกอากาศร่วมกับทางช่องวัน 31 นะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ลองเข้ามา ดูมาให้กำลังใจแล้วก็ อยากให้ผลงานนี้อะค่ะเป็นการสร้างปรากฏการณ์เป็นผลงานใหม่ๆของการผลิตซีรีส์นะคะที่จะให้ วงการของคอนเทนต์ไทยนะคะได้เผยแพร่ไปทั้งไทยและในต่างประเทศกว้างขวางขึ้นค่ะ
กับทางไอฉีอีล่ะคะคือแบบร่วมงานกับ
ครับ
Star Hunter มาแบบหลายเรื่องมากกับเรื่องนี้ค่ะยิ่งใหญ่
Star Hunter เป็น partner ที่น่ารักที่สุดของเรานะครับผม เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าการที่เขามีโปรเจกต์ที่ใหญ่ขนาดเนี้ยไอฉีพลาดไม่ได้อยู่แล้ว โดยเฉพาะเรื่องมังกรกินใหญ่ มันสะท้อนอะไรตัวตนของไอฉีบางอย่างอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ครั้งนี้ไอฉีก็รับหน้าที่ในการส่งออกคอนเทนต์ไทยครับไปสู่ต่างประเทศเช่นเคยนะครับผมก็หวังว่าแฟนๆในหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยจะได้รับชมเวอร์ชั่นแบบ uncut สุดพิเศษ ซึ่งแน่นอนว่าไอฉีก็ยังคงมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดนะครับให้กับ ผู้ชมที่ดูบนแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างแน่นอนครับผมฝากด้วยนะครับไอฉีเว็บไซต์ iq.com ครับผมขอบคุณครับ
พี่เฟิร์สค่ะกว่าจะมาเป็นความเป็นกูนี้ค่ะ มันแบบยิ่งใหญ่มันยากขนาดไหน
อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปบนเวทีครับ จริงแล้วโปรเจกต์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากความตั้งใจของเราครับ Star Hunter ครับ แต่มันสำเร็จได้ด้วย partner ทุกคนจริงๆครับ ผมพูดเลยว่าวันนี้ถ้าเกิดไม่มี partner ที่น่าทุกคนเนี่ยโปรเจกต์นี้ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ รวมถึงท่านที่ไม่ได้มาวันนี้ด้วยอย่างเช่นแบบสปอนเซอร์ต่างๆนะครับ รวมถึงผมจะบอกว่าเรื่องช่องวันเนี่ยเป็นอีกเคสหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากเลย พี่ลูกตาแบบยินดี welcome ในการคุยโปรเจกต์เนี่ยตั้งแต่แบบวันที่ยังเป็น pilot ยังไม่ได้ถ่ายจริง ๆ แล้วก็เหมือนกับบรรจุโปรเจกต์เนี่ยเป็นโปรเจกต์แบบที่โปรเจกต์พิเศษละกันที่แบบจะช่วยดันเราให้เข้าสู่แบบตลาดเขาเรียกว่าตลาดเมืองไทยที่แบบเขาเรียกว่าสวยงามภาพลักษณ์สวยงามครับแล้วก็เชื่อมือในขอบคุณที่เชื่อมือในความเป็น Star Hunter ครับว่าไม่ว่าจะเป็นฝีมือ production ต่างๆนานานะครับที่เชื่อมือเราแล้วก็ให้โอกาสเราสม่ำเสมอนะครับผมรวมถึงทางไอชีด้วยครับก็เป็น partner อย่างที่พี่บอกครับ อยู่กันมาตั้งแต่วันเปิดไอชีครับ จนมาถึงวันนี้ก็ ไม่พลาดสักโปรเจกต์นะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวให้แฟนๆนะครับ
<laughs>
รอชมได้เลยครับว่าเรื่องนี้จะมีความพิเศษยังไง แล้วหลายๆคนบอกว่าเรื่องนี้ดูตอนแรกบอกว่าดูไม่เหมือนภาพของ Star Hunter เลยแน่นอนครับ วันนี้ New Star Hunter แล้วครับ เรามาแบบใหม่ครับผมรอชมรอติดตามได้เลยครับ
ใช่ คือเราค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรครับอย่างที่บอกไปแล้วว่า 2 ปีที่ผ่านมามีโควิด มันทำอะไรให้เรามองเห็นในหลาย ๆ อย่าง และอย่างที่บอกไปแล้วว่า Star Hunter Entertainment เองเราเป็น Entertainment ครบวงจร วันนี้เราไม่ได้มีแค่ซีรีส์เรามีทั้งบอยแบนด์มีทั้งเกิร์ลกรุ๊ปและในอนาคตเราจะทำ Entertainment ที่ยิ่งใหญ่ในประเทศแน่ ๆ ครับ และวันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ กับ partner ที่สำคัญอีกคนหนึ่งที่ทำให้เกิด มังกรกินใหญ่คือโค้ชแอปเปิลด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ กับพันธมิตรที่ดี สปอนเซอร์ทุก ๆ คนที่ให้การตอบรับการสนับสนุนอย่างดีกับพวกเรามาโดยตลอด เราเชื่อมั่นและสัญญาครับว่า Star Hunter จะทำให้คุณมีความสุข และไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน ขอบคุณมาก ๆ นะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวยืน insert นะ